กูถา ถามมาใส่แล้วว่ามันถามว่าบอลหรือบอลบ่ ยี่สิบ เอ้ยอย่าให้กระดอนอย่าให้กระดอนอย่าให้กระดอน อย่าให้กระดอนอย่าให้กระดอน เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ เตะซ้าย เตะซ้ายจำไว้เลยไปฟังพุ่นเตะซ้าย เนี่ยเห็นว่าเห็นว่ามันจะอ้อมขาขาจะอ้อมขวยไปหยัง เออ นั่นแหละที่นี่ โยนให้มันก็สลับมันเนี่ย เออ เออ ซ้อยขาตลอดซ้อยขาตลอดดีมาก คิมมึงโยนดีๆเด้อบอกคิมเตะกวยเด้อ ดีมากนิก นั่นแหละ อย่าควมกวยอย่าควมกวย อย่าเกรงอย่าเก่งอย่าเก่งซ้อยขา เรียกบอลพร้อมคนคนจะแปรเรียกบอลเหมือนเดิมเรียกบอลเหมือนเดิม ถ้ามันบ่เรียกบ่ต้องให้มัน เอกเซฟแลนดีๆสไลด์ดีสไลด์ตัวดีอย่ากระโดดกระเดกอย่ากระโดดกระเดก หันบ่เลียนบ่บ่ต้องโยนให้มัน ใจเย็นๆเซฟใจเย็นๆรอน้องก่อนรอน้องก่อน โยนดีๆอย่าเฮ็ดเล่นอย่าเฮ็ดเล่นอย่าเฮ็ดเล่น อย่าหลงบอกเซฟอย่าหลง ภูผาบ่ได้ยืนขาคู่ เห็นไหมมันยืนขาคู่อ่ะ ก้าวขา บักเซฟมันนองมากเลยโยนให้มันเลย โยนให้มันเลยโยนเลย เออ
คลิปนี้ก็ขอขอบคุณ แอดสโบเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ใครสนใจก็อย่าลืมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ